สวัสดีครับจากเพจเครื่องมือช่าง คลิปนี้ทางเพจเครื่องมือช่างจะขอนำเสนอ ตู้เชื่อมไฟฟ้ายี่ห้อ BOSTEN รุ่น MMA 650S เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น 1 ชุดมีสายเชื่อมให้ยาวถึง 15 เมตร มีกำลังไฟ power ถึง 650 แอมป์ จอแสดงผลเป็น LED ง่ายต่อการมองเห็น มีปุ่มเคาน์เตอร์ปรับแรงดันไฟฟ้าตั้งแต่ 20 ถึง 650 แอมป์ ปุ่ม R4 ช่วยในการจุดสตาร์ทครั้งแรกให้ง่ายขึ้น และปุ่ม Hot Start ช่วยในการควบคุมความร้อนขณะทำงาน มีพัดลมระบายอากาศขนาดใหญ่ทำให้เครื่องใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน สามารถใช้ลวดเชื่อมขนาด 2.6 ถึง 4 มิล เชื่อมได้ทั้งเหล็กหนาเหล็กบางและสแตนเลส สามารถเชื่อมลากได้ยาวๆไม่มีตัดใช้ได้ทุกงานเชื่อม หากคุณสนใจสินค้า ตู้เชื่อมไฟฟ้า BOSTEN เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นรุ่น MMA 650S ติดต่อหาเราทาง inbox ได้เลย